สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนการวัดแรงดันผีนะครับใน AT89S8252 นะครับ ซึ่งมี Data Sheet เหมือนกับ AT89S51 นะครับในเรื่องกระแส sink source ก็คลิกเข้าไปใต้วิดีโอนะครับแล้วก็คลิกสารบัญครับคลิกสอน MCS51 จากนั้นก็อยู่ที่ 16 นะครับ 16-5 นะครับ วิธีวัดแรงดันผีของ AT89S8252 นะครับ ก่อนอื่นขอทบทวนเรื่องแรงดันผีนะครับ แรงดันผีกระแสผีนะครับก็คือการ induce นะครับ การ induce หมายถึงการหรือการกระโดดนะครับกระโดดของไฟนะครับ เมื่อสายมันชิดกันนะครับมันก็จะสามารถมีการกระโดดได้นะครับ แต่จะมีกระแสน้อยมากครับแค่ระดับไมโครแอมป์ นะครับ เดินสายไฟชิดกันเหมือนอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเมื่อเราเดินสายไฟชิดกันนี่คือแหล่งจ่ายไฟ AC ครับแล้วนี่คือมอเตอร์ เราก็เดินสายอีกคู่หนึ่งนะครับ แล้วลองมาวัดบางครั้งนะครับบางครั้งเกิดนะครับบางครั้งเกิดกระแสผีนะครับบางครั้งไม่เกิดนะครับ ถ้าเราตั้ง ถ้ามิเตอร์ที่มี range low Z นี่ก็จะวัดแล้วจะเป็นศูนย์ครับจะหลอกไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นดิจิตอลเราใช้ range ต่ำๆเช่น 2.5 หรือ 10 โวลต์นะครับมันก็จะโวลต์จะตกนะ ก็จะรู้ว่ามันเป็นแรงดันผีนะครับ กรณีถ้าเราวัดในช่องทางปกตินะครับ มิเตอร์บางส่วนใหญ่จะไม่มีฟังก์ชัน low Z นะครับ มันก็จะเป็นความต้านทานโวลต์ AC ก็คือ 5 เมกนะครับ ซึ่งระดับไมโครแอมป์นะครับก็สามารถวัดได้โวลต์เท่าแหล่งจ่ายนะครับทำให้เป็นการหลอกนะครับ หลอกเขาเรียกว่าโวลต์ผีกระแสผีนะครับ ส่วนมิเตอร์ดิจิเข็มนี่ก็โวลต์ AC ก็จะมี 8.9 เมกนะครับมากกว่าฟลุก 117 อีกครับมากกว่าดิจิตอลนะครับ แต่ถ้าโวลต์ range 10นะครับมันก็จะตกลงมาครับ โวลต์ AC นะครับ range 10จะอยู่ที่ 83.7K 2.5 ก็อยู่ 16.2K ครับ ทีนี้ วิธีวัดนะครับวิธีวัดนะครับ เราบทนี้เราสอนวิธีวัด วิธีวัดนะครับ วิธีวัดนะครับเรา วิธีวัดเราก็เอาสมมติถ้าเป็นมิเตอร์ดิจิตอลนะครับ เป็นมิเตอร์ดิจิตอลนะครับ เวลาวัดโวลต์นะเราก็ต้องวัดโวลต์ตกคร่อมนะครับ เอา สายสีแดงอยู่ที่รูโวลต์นะครับ ส่วนสายสีดำนี้ก็ต้องจับไปที่ ground นะครับอย่างนี้นะครับ จับไว้ที่ ground อย่างนี้ครับ สายสีแดงจับไว้ที่ตรงนี้ครับเป็นการวัดแรงดันตกคร่อมนะครับของ R ตัวนี้นะครับ เวลาวัดทีละตัวนะครับ อันนี้มิเตอร์ดิจิตอล วัดแล้วจะได้ 4.6 โวลต์นะครับ ถ้าใช้เข็มวัดนะครับสายสีแดงก็อยู่ในช่องบวกนะครับสายสีดำอยู่ในช่องลบอย่างเดิมนะครับแล้วก็จิ้มเข้าไปที่ ground นะครับสายสีแดงก็จิ้มเข้าไปที่ นี้ครับวัดคร่อมครับอย่างนี้ก็ถือว่าเรียกว่าวัดคร่อม ได้ 4.4 โวลต์ครับ สาเหตุที่ได้ 4.4 โวลต์เพราะว่าความต้านทาน range 10 โวลต์ DC นะครับ มีค่า เท่าไหร่ครับ range 10 โวลต์ DC นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ ใน range 10 โวลต์ DC มีค่าแค่ 199 กิโลโอห์มนะครับ 199K นะครับ ในขณะที่ฟลุก โวลต์ DC นะครับอยู่ที่ 10 เมกนะครับ ความต้านทานสูงกว่าหลายเท่าตัวนะครับ อันนี้แค่ 199K ดังนั้นจึงวัดเพี้ยนฝ่านะครับ ดังนั้นจึงวัดเพี้ยนฝ่าครับ ดังนั้นจึงตกไป 0.2 โวลต์นะครับ อันนี้ได้แรงดันตกคร่อมแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาวัดกระแสนะครับ กระแสนะครับ เวลาวัดกระแสเราก็ต้องลอยขานี้ออกจากวงจรนะครับ ให้เป็นอย่างนี้ครับตัดออกเลยลอยออกจากวงจรนะครับ เสร็จแล้วก็ ปรับ ถ้าเป็นมิเตอร์ดิจิตอลนะครับ ถ้าเป็นมิเตอร์ดิจิตอลตัวนี้นะครับก็ให้ปรับไปที่ range ไมโครแอมตัวนี้นะครับ ให้ปรับมาที่ไมโครแอมนะครับ หลังจากปรับไมโครแอมเสร็จก็ สายสีแดงนี้ครับ ช่องโวลต์นะครับให้มาเสียบที่ช่องไมโครแอมนะครับ จากนั้นก็เอาสายสีแดงนะครับ จับมาที่ย้ายจากตรงนี้นะครับมาจับไว้ที่ตรงนี้แทนนะครับ จับไว้ที่ปลาย R ตรงนี้นะครับ ที่เราลอยไว้นะครับ ออกจากวงจรแล้วนะครับ ส่วนสายสีดำเราก็จับไว้ที่ ground นะครับอย่างเดิมนะครับสายดำจับไว้ที่ ground นะครับ เสร็จแล้วก็สายสีแดง มาจับที่ขั้วนี้นะครับ ก็จะได้เท่าไหร่ครับ ในการที่ผมทดลองวัดได้ถ้าใช้มิเตอร์ดิจิตอลวัดได้ 83 ไมโครแอมป์ครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้จะได้เป็นมีกระแสวิ่งมาตรงนี้นะครับ 83 ไมโครแอมป์นะครับที่มิเตอร์ดิจิตอลนะครับ แต่ถ้ามิเตอร์เข็มจะวัดได้เท่าไหร่ครับ มิเตอร์เข็มวัดได้นะครับ ตั้งที่ range 0.1 โวลต์ 50 ไมโครแอมป์นะครับได้ 42 ไมโครแอมป์ครับ มิเตอร์เข็มนะครับอันนี้มิเตอร์เข็มนะครับ ปรับ selector นะครับ มาที่ 50 ไมโครแอมป์ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วไอ้ตรงนี้ก็อยู่ที่เดิมนะครับสายสีแดงอยู่ขั้วบวกนะครับสายสีดำอยู่ขั้วลบเหมือนเดิมสายสีดำมาจับที่ตรง ground นะครับ ตรง ground นี้ ส่วนสายสีแดงนะครับเราก็ต้องย้ายจากตรงนี้นะครับย้ายออกนะครับมาจับที่ตรงนี้ครับ มาจับที่ขาตรงนี้จะได้ 42 ไมโครแอมป์ขึ้นมานะครับ ซึ่งความเป็นจริงแล้วนะครับตามบทที่แล้วเราวัดแล้วนะครับ มันจะมีโวลต์ ลืมบอกไปนะครับการที่จะวัดนะครับเราก็ต้องเขียนคำสั่งให้ขานี้นะครับ เป็น logic 1นะครับ และขานั้นจะต้องมี R pull up ภายในด้วยนะครับ เราเขียนให้มันเป็น logic 1มันก็จะกลายเป็นขาซอสนะครับซอสก็คือการจ่ายไฟออกไปจากตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ครับ ส่วนกระแส sink ก็คือไฟจากภายนอกนะครับ ไหลเข้ามาที่ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับจมเข้ามานะครับแล้วก็ลงมานี่เขาเรียกจมนะครับ sink จมไฟจมเข้ามาในตัวไมโครคอนโทรลเลอร์เรียกว่า sink นะครับแต่นี่ไฟปล่อยออกไปข้างนอกนี่เรียกว่าซอสนะครับ จะมี R pull up ภายในนะครับขานี้28แล้วก็จะออกมานะครับถ้าเราช็อตลงกาวตรงๆจะได้20ไมโครแอมจะได้แค่10ไมโครแอมเองนะครับ จะได้แค่10ไมโครแอมเองนะครับแต่เราต่อ R ตัวหนึ่งจำกัดกระแสไว้นะครับ มันจะต้องได้ต่ำกว่า10ไมโครแอมนะครับในความเป็นจริงนะครับแต่ในที่นี้มันได้ถึง42ไมโครแอมนะครับด้วยมิเตอร์เข็มนะครับ ถ้าวัดมิเตอร์เข็มนะครับ42ไมโครแอมซึ่งเป็นไปไม่ได้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่ากระแสผีแล้วครับ และแรงดัน 4.6 โวลต์นี่ก็เป็นแรงดันผีด้วยนะครับ สาเหตุเพราะลายวงจรมันชิดติดกันนะครับ มันเจอการ induce ออกมานะครับ แต่เราต้องใช้วิธีการหลอกล่อออกมานะครับด้วย 100K นะครับ ถ้าเราเอา R ตรงนี้ค่าต่ำๆนะ ค่าต่ำๆมันก็จะไม่เกิดแรงดันผีนะครับ อันนี้ ถ้าจะล่อออกมาต้องใช้ประมาณ 100K นะครับ การวัดก็สิ้นสุดแล้วนะครับ ทีนี้ แล้วทำไมถึงเป็นแรงดันผีรู้ได้อย่างไรนะครับเราก็ต้องมีสูตรการคิดนะครับ อันนี้จ่ายกระแสได้ซอสได้10ไมโครแอมนะครับ10ไมโครแอมจะแสดงว่ามี R pull up ภายในค่าเท่าไหร่ครับ แล้วก็ คลิกนะครับแล้วก็คลิกเครื่องเลขมาครับ10ไมโครแอมนะครับ เราจะมาคิดนะครับว่าจ่าย10ไมโครแอมออกมานะครับ เราก็ต้องมีสูตรคิดนะครับ เราคิด ว่า R pull up ภายในมีเท่าไหร่นะครับ มันมี10ไมโครแอมนะครับ หาค่าความต้านทานนะครับสูตรความต้านทานก็คือ สูตรความต้านทานนะครับ สูตรความต้านทาน นะฮะ สูตรหาความต้านทานนะครับ สูตรหาต้านทานก็คือ R นะครับ นะ อันนี้ไม่ได้เขียนไว้ยังไงครับ สูตรหาค่าความต้านทานนะครับ A สูตรหาความต้านทานเนี่ย สูตรหาความต้านทาน ก็คือ R นะครับ เท่ากับ V หารด้วย I นะครับ V ก็คือ VCC 5 โวลต์นะครับ เราก็เอา 5 โวลต์นะครับ ตั้งนะครับ โวลต์หารด้วยกระแสนะครับ หารด้วยกระแสกระแสเท่าไหร่ครับ 10 ไมโครแอมป์นะครับ ที่เราวัดในบทที่แล้วนะครับ หารด้วย 10 ไมโครแอมป์ โวลต์หารไมโครแอมป์ได้เมกะโอห์มนะครับ เท่ากับครับ 0 เมกนะครับ อันนี้คือ 500 นะครับ 500K นะครับ หมายความว่าจะมี R 500K อยู่ภายในนะครับคุณอัพ ความต้านทาน 500K นะครับ เมื่อมันมีความต้านทาน 500K นะครับ 500K นะครับส่วนภายนอกนี่มี 100K นะครับความต้านทาน 500K แล้วก็มาต่ออนุกรมกับอีก 100K นะครับ รวมทั้งหมดมีกี่ 100K ครับ เป็น 600K นะครับ 500 นะครับ บวก 100 นะครับ เท่ากับ 600K นะครับ ความต้านทานทั้งหมด 600K นะครับ ทีนี้เราอยากจะรู้ว่า 600K นะครับ กระแสมันจริง ๆ แล้วคือเท่าไหร่ครับ เราอยากรู้ค่ากระแส I กระแสนะครับคือหาค่ากระแสนะครับกระแสก็คือ I นะครับ I เท่ากับ V หารด้วย R นะครับ I ก็คือ V หารด้วย R V ก็คือโวลต์นะครับเดี๋ยวโวลต์หารด้วยความต้านทานนะครับ ก็คือ 5 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเอา 5 โวลต์นะครับ เอา 5 โวลต์นะครับ หารด้วยK นะครับ K ค่าความต้านทานรวมนะครับ คือ 600K นะครับ 5 โวลต์นะครับ หารด้วย 600K นะครับ 5 หาร K โวลต์หาร K ได้มิลลิแอมป์นะครับ อันนี้ 0 มิลลิแอมป์นะครับ เท่ากับ 8.3 ไมโครแอมป์นะครับ 8.3 ไมโครแอมป์นะครับ ในความเป็นจริงแล้วมันจะมีแค่ 8.3 ไมโครแอมป์เองนะครับ แต่เราวัดกระแสผีมันมี 42 ไมโครแอมป์นะครับ อันนี้แสดงว่าเป็นกระแสผีนะครับ เดี๋ยวนะ 42 ไมโครแอมป์ก็กระแสจริงๆแล้วมันควรจะเป็น 8.33 นะครับ แต่วัดได้ 42 แสดงว่าเป็นกระแสผีนะครับ ส่วนโวลต์ตกคร่อมตรงนี้จริงๆ คือเท่าไหร่ครับ ก็โวลต์ก็สูตรหาค่าโวลต์นะครับ สูตรหาค่าโวลต์ก็คือ V เท่ากับ I คูณ R นะครับ กระแสคูณด้วยความต้านทานนะครับ เราก็เอากระแสมาคูณกับความต้านทานนะครับ จะได้รู้ว่ามันเป็น ghost จริงหรือเปล่าครับ กระแสนะครับคือ 8.33 ไมโครแอมป์นะครับ คูณกับความต้านทาน 100K นะครับ ก็จะได้ค่าโวลต์ตกคร่อมนะครับ 8.33 ไมโครแอมป์นะครับ EXP นะครับลบ6นะครับ ไมโครแอมป์ต้องลบ6แล้วก็คูณด้วยเท่าไหร่ครับ 100K R 100K นะครับ 100K ค่าใหญ่ขึ้นไปอีก3 3 3จุดนะครับ ก็บวก3นะครับ เท่ากับ จริงๆแล้วโวลต์ตรงนี้จะต้องมีแรงดันตกคร่อมแค่ 8.0.833 โวลต์นะครับ แต่โวลต์กับได้ตั้ง 4.6 โวลต์นะครับ อันนี้คือโวลต์ผีนะครับ และกระแสผีเลยนะครับ แต่ถ้าเราต่อข้างนอกนะครับ ผมลองเอา VDC นะครับ ต่อจากตรงนี้มานะครับแล้วผ่าน R 500K นะครับจำลอง R ภูมิภาคภายในนะครับ แล้วก็ผ่าน R 500K นะครับ ไฟผ่าน R 500K นะครับ แล้วก็มาผ่าน R 100K นะครับ ลง ground อย่างนี้นะครับทำแบบเดียวกันนะครับจำลองออกมานะครับ ปรากฏว่าวัดได้ตรงตามนี้นะครับ 0.833 โวลต์นะครับ แล้ว R ตกคร่อมโวลต์ตกคร่อม R 100K นะครับ ได้ 4.1665 นะครับ รวมแล้วได้ทั้งหมด 5 โวลต์จริงนะครับ แต่อันนี้มันเนื่องจากมันอยู่ในลายวงจรนะครับ ที่ชิดติดกันมากนะครับ มันจึงเกิดกระแสผี เมื่อเราหลอกล่อออกมาด้วย 100K นะครับ มันก็เลยค่าก็เลยต่างกันเลยนะครับ ถ้าเราต่อวงจรออกมาข้างนอก มันจะไม่มีลายชิดติดกันนะครับ มันก็จะได้ของจริงนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของผีนะครับ แต่โวลต์ผีและกระแสผีนี้ มันก็มีจริงๆครับ มันไม่ใช่ว่าโวลต์หลอก มันเป็นหลอกก็จริง แต่ก็มีจริงนะครับ มันสามารถเอาไปทำเป็น logic ได้นะครับ logic 1นะครับ สั่งให้ไมโครคอนโทรลเลอร์ทำอะไรได้ ถ้าเป็น logic 0ทำอะไรได้นะครับ ตัวนี้ทำได้นะครับ เพราะว่าแรงดันผีมีกระแสต่ำก็จริงนะครับ แต่เมื่อเราเซตให้ขานี้เป็นขาเป็น logic 1นะครับ เขียนเป็น logic 1ครับ เมื่อเราเขียนเป็น logic 1ปุ๊บ มันก็จะเกิดความต้านทานภายในสูงนะครับ ความต้านทานภายในของมันจะสูงมากนะครับทำให้100ขนาดไมโครแอมป์เนี่ยสามารถสั่ง logic 1 logic 0ได้นะครับ อันนี้ครับ อันนี้ก็หมายความว่าโวลต์จริง ๆ ของมันก็คือไม่ใช่นะเอาโวลต์ที่ว่ามีขณะที่ว่ามันเป็นกระแสผีเนี่ย มันจะมี 4.6 โวลต์จริงนะครับ แล้วก็มีกระแสจริง ๆ 42 ไมโครแอมป์นะครับ ซึ่งมันเป็นผีนะครับ เป็นผีแบบจริงนะครับเกิดจากการ induce เข้ามา แล้วก็มีไฟมีโวลต์จริงครับเข้าใจไหมครับ แต่ถ้าเราต่อมาภายนอกเนี่ย มันก็จะได้อีกแบบหนึ่งครับเป็นแบบที่เราคิดอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ จะเป็นแบบที่เราคิดกันส่วนตรงนี้มันมี R 500K ใช่ไหมครับ R 500K กระแสถ้า 42 ไมโครแอมป์มันจะเท่าไหร่ครับ
มาหรอก
เอาไมโครแอมคูณด้วยความต้านทานนะครับจะได้โวลต์นะครับ 42 นะครับไมโครแอมนะครับ ที่เราวัดด้วยมิเตอร์เข็มนะครับที่เป็นกระแสผีนะครับตัวนี้ 42 ไมโครแอมนะครับ exp -6 นะครับ -6 จุดนะครับคูณด้วย 500K ความต้านทานภายในนะครับ 500 ภายในตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ คุณภาพความต้านทานภายในมันจะอยู่ประมาณอยู่ 500K นะครับ exp 3 นะครับบวก 3 นะครับแล้วก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ21 โวลต์นะครับเป็นไปได้ไหมครับ มีแรงดันตกคร่อมภายในนี้ 21 โวลต์มันเป็นไปได้เลยครับ เพราะไฟ VCC นี่มันมีแค่ 5 โวลต์เองครับ แสดงว่ามันเป็นผีชัดๆเลยนะครับ แต่ทำไมมันเป็น 21 โวลต์แต่ทำไมผมเอามิเตอร์มาจับตรงนี้นะครับ เอาสายบวกจับที่ VCC นะครับ สายดำก็จับอยู่ที่ย้ายตรงนี้นะครับมาจับไว้ที่ขาที่ 2.7 นะสายดำมาจับที่ V 2.7 นะครับ แล้วก็สายสีแดงย้ายไปที่ VCC นะครับ แล้วก็ไอ้นี่เสียบไปที่ช่องโวลต์นะครับ มันจะได้ไฟประมาณ 0.34 โวลต์เองนะครับ สาเหตุที่มันไฟไม่ได้ 21 โวลต์เพราะอะไรครับ เพราะว่า 21 โวลต์ที่ได้นั้นมันเป็นโวลต์แบบไมโครแอมนะครับ อย่างที่บอกนะครับกระแสผีจะมีกระแสต่ำๆระดับไมโครแอมนะครับ เมื่อ 21 ไมโครแอม เมื่อ 21 โวลต์มีกระแสเพียงไมโครแอมนะครับแค่ 42 ไมโครแอมนะครับ เมื่อเจอ แรงดัน VCC นะมันต่อกับแรงดัน VCC เข้ามานะครับปุ๊บ ไฟ 21 โวลต์ก็จะถูกดูดกลืนเข้าไปครับ ก็จะกลายเป็น 5 โวลต์นะครับ ดังนั้นจึงวัดตรงนี้ได้แค่ 0 โวลต์นะครับ 0.34 อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมารวมกับตรงนี้นะครับ รวมกับกระแสอันนี้ก็เท่า 0.34 ก็คือ มันถูกดูดกลืนไปนะครับมันก็เลยไม่ได้ 21 โวลต์นะครับ และมันมารวมกับตรงนี้ก็ได้ 5 โวลต์พอดีนะครับ เข้าใจไหมครับ 21 โวลต์คือผีแต่วัดแล้วไม่ได้เพราะว่ามันดูดกลืนนะครับ ดูดกลืนจากตรงนี้ลงไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับติดตามบทต่อไปขอบคุณครับ